สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันกับดิฉันหทัยการนาดีค่ะ ในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเราสามารถติดตามรับชมนะคะไม่ว่าจะทางสดของช่อง สิบเอ็ด NBT ภาคกลางนะคะ รวมไปถึงทางช่องทางออนไลน์ย้อนหลังได้นะคะ กดหมายเลข สิบเอ็ด NBT ภาคกลางค่ะ วันนี้ต้องบอกนะคะว่าเราจะมาพูดคุยกันนะคะในเรื่องราวที่เป็นเรื่องแห่งความทรงจำนะคะ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีในความทรงจำช่วงแรกนะคะ ต้องบอกว่าเราได้รับเกียรติค่ะ จากอาจารย์ณัฐกฤษชัยอริยเมธี อาจารย์ผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์วังสวนบ้านแก้ว มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ พูดมาเกริ่นในหัวข้อเรื่องที่เราจะพูดคุยเรื่องราวของพระองค์ท่าน เพราะอาจารย์เป็นอาจารย์สอนวิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งต้องบอกว่าในช่วงนี้เดือนธันวาคมค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์ท่าน อยากให้อาจารย์พูดนิดหนึ่งว่า เอ๊ะ ทำไมในช่วงเดือนธันวาเราได้มีการระลึกถึงพระองค์เจ้ารำไพพรรณีคะ
ครับสำหรับเดือน <coughs> สำหรับเดือนธันวาคมเนี่ยเป็นเดือน ต้องมองว่าน่าจะเป็นเดือนที่เป็น เดือนมงคล
ค่ะ
เพราะว่านอกจากเป็นเดือนวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแล้ว ก็ยังเป็น
ค่ะ
วันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดด้วย
อืม
นี่คือผมก็เลยมองดูว่า
ค่ะ
ก็เลยมองว่าเป็นเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก
อืม
เป็นเดือนเกิดที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับ <coughs> สำหรับเดือนธันวาคมนี้ แล้วก็เป็นช่วงหน้าหนาวด้วย
ค่ะ ใช่ประจวบเหมาะเนาะ
เป็นอะไรที่บรรยากาศที่ มันเหมาะมากเลย
นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็น เป็น เป็นเดือนธันวาเนี่ยแหละ แล้วก็ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีก็ได้น้อมระลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ
ครับ
ให้อาจารย์เล่าให้ฟังดีกว่าว่าในเรื่องราวที่อาจารย์เคยเป็นอาจารย์ผู้สอนวิชาประวัติศาสตร์ ได้มีการค้นคว้าข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับพระองค์ท่าน และสถานที่ที่เราอยู่จังหวัดจันทบุรีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เป็นจังหวัดที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านด้วย อาจารย์มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ถ้าความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องเป็นพระราชประวัติของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเนี่ยในฐานะที่เป็นอาจารย์ผู้สอนรายวิชานี้
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่ารายวิชานี้เราเราสร้างขึ้นมาประมาณได้เข้าปีที่สองครับด้วยก่อนหน้านี้มาตั้งแต่สมัยไหนมาแล้วนะตั้งแต่สมัยเราเป็นวิทยาครูมาเนี่ยตั้งแต่เดือนตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า
ค่ะ อืม โอ
อ่า
้
ไล่มาจนจนถึงหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบกว่านี่ก็ยังไม่มี
ค่ะ ค่ะ
จนในที่สุดแล้วก็เกิดวิชานี้ขึ้นมาด้วยมองว่า
อืม
เราน่าจะมีเรื่องราวประวัติของของเราเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นเขตพระราชฐาน
ค่ะ
เป็นวังของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเราเรียกว่าวัง
ค่ะ
แต่สมเด็จท่านจะเรียกว่าสวนบ้านแก้ว
อืมก็เลยเป็นได้ยินหลายๆคนพูดว่าวังสวนบ้านแก้ว
อาแต่ สวนบ้านแก้วใช่แต่สมเด็จเรียกว่า
อืม
สวนบ้านแก้วแต่เรามองดูรู้ว่าเป็นวังของท่านเรายกย่องเป็นเป็นวังของท่าน
ค่ะ ค่ะ
เป็นถิ่นที่อยู่ของท่านในสมัยที่มาอยู่จังหวัดจันทบุรีเราก็เลยจากการค้นคว้าตรงเนี้ยเราก็เลยมองดูว่าอืมลูกหลานชาวจันทร์และชาวจังหวัดใกล้เคียงใกล้เคียงที่มาเรียนที่ลำไพพรรณีเนี่ยจะได้ทราบประวัติไม่เช่นนั้นแล้วนักศึกษาที่มาเรียนหรือคนจังหวัดจันทบุรีเนี่ยขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ยังสงสัยนะวังสวนบ้านแก้วคืออะไร
ค่ะ อา
ยังไม่เข้าใจบางทีสมเด็จพระนางเจ้าคือใคร
ค่ะ
ท่านมีคุณูปการต่อชาวจันทบุรีต่อนักเรียนนักศึกษายังไงบางบางท่านไม่ทราบเราก็เลยค้นคว้าข้อมูล
อืม ค่ะ
แล้วก็อยากจะแล้วก็ทำการสอนหลายๆคนจะได้ทราบประวัติของของท่านด้วยเนื่องจากว่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เลยว่าต้องบอกก่อนเลยว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้เดิมเป็นวังของท่าน
อืม ค่ะ
ท่านได้พระราชทานให้
ค่ะ
นี่ความทรงจำนี้ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ไหมถ้าไม่มีพระองค์ก็ไม่น่าจะมีมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณี
อืม เกิดขึ้น
ใช่ครับ
อืม
อันนี้เป็นเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ แล้วรายวิชานี้ที่ ที่อาจารย์ได้มีการศึกษาค้นคว้าค่ะ แล้วก็เปิดสอนเนี่ย เราสอนให้กับนักศึกษามาแล้ว สอง ปี
ใช่ครับ
น้องๆคณะไหนบ้างที่มีโอกาสได้เรียนรู้
เป็นว
วิชานี้
วิชานี้เป็นวิชาบังคับ
อ๋อ
<coughs> เป็นเลือกแล้วก็ ตอนหลังๆนี่ถ้าเป็นหลักสูตรใหม่เราจะให้เลือกละ เราจะให้เลือกแต่ก่อนนี้นี่เราบังคับ
ค่ะ บังคับเรียนอืม
อ่าบังคับเรียนเพื่อให้ทราบหลายคนเรียนก็มีความรู้สึก เดินผ่านไปผ่านมาในมหาวิทยาลัยบางคนนะเอ้ยนี่เรือนอะไร นี่บ้านอะไรและนี่คืออะไร
อืม
ทุกคนมาเรียนที่ผ่านไปผ่านมาแม้จะเรียนจบไปแล้วนะบางคนบอกยังไม่เคยเข้าไปชมเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ยังไม่รู้เรื่องราวพระองค์ท่านเลย
ค่ะ
ก่อนนั้นนี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนกันแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวนี้คนที่จบไปบอกอาจารย์
เล่าได้เลย
เออใช่ครับ
<chuckles>
บางคนจบไปแล้วบอก
ค่ะ
บางคนนะที่ไม่ได้เรียนน่ะ เสียดายอ่ะ
อืม
หนูไม่ได้เรียนหนูไม่รู้เรื่องราวสมเด็จเลย
อา
คุณมีความสำคัญอย่างไร แต่ตอนนี้ทุกคนเรียนแล้วอยากจะบอกว่าอยากเรียนอีก
อืม มันเป็นความรู้สึกที่เติมเต็มให้กับน้อง ๆ ที่ได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัส แล้วก็ใช้ชีวิตในรั้วของวังสวนบ้านแก้วอย่าง อย่างใกล้ชิดจริง ๆ เป็นเรื่องที่เขามีความภาคภูมิใจด้วยนะอาจารย์
ใช่ ใช่ครับเวลาเขาเดินไปในในวังสวนบ้านแก้วในเขตที่เป็นวังเขตพระราชฐานที่มีเรือนต่างๆอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีความรู้สึกเขามีความสุขเขาจะเซลฟี่เขาจะถ่ายภาพเขาจะเก็บไว้ว่านี่คืออะไรคืออะไรเป็นความทรงจำหนึ่งแล้วเขาจะเก็บไว้เคยมีนักศึกษารุ่นแรกๆเลยเขาอยู่ต่างประเทศกัน
อืม ค่ะ
ในสมัยที่เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ
อ๋อ
เขาก็นั่งเขาก็นั่งเขาก็มาเราก็เห็นว่าเขาอายุมากแล้วนะเขาก็เสียณกันหมดแล้วก็ถามอยู่ไหนกันบอกอยู่อังกฤษ
ค่ะ อ๋อ
เขาเรียนครูเขาบอกทุกปีเขาจะนัดกันแล้วก็มาแล้วลึกถึง
ค่ะ
อ่า
ที่สถานที่แห่งนี้
ใช่ครับ
อาจันทบุรี
เขาจะมาพบกันนัดพบกันแล้วก็นั่งรถ shuttle bus แล้วก็เวียนรอบแล้วก็ชมเรื่องราวเก่าๆนี่ขนาดเขาไม่มีรายวิชานี้นะ
ค่ะ ค่ะ แมวไม่เคยเรียนนะ ยังไม่เคยเปิดสมัยก่อน
ยังไม่เคยเรียนเพียงแต่ว่านี่คืออะไรคืออะไรเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้นักศึกษาเชื่อว่าเขาเดินผ่านไปเขารู้ว่านี่คืออะไร
อืม
เขาจะภาคภูมิใจ
ค่ะ อา พูดถึงการที่มีโอกาสเข้าไปศึกษาค้นคว้า หรือว่าการได้เข้ามาสัมผัสใกล้ชิด อย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์คะ มีพระราชประวัติท่อนใดหรือตอนใดบ้างคะที่รู้สึกว่าอาจารย์แบบจำขึ้นใจเลย
ตอนที่ก่อนสอนก็มีความรู้สึกว่ามัน เราก็มองดูเหมือนเราจะสอนประวัติศาสตร์ทั่วไปแต่หลังจากที่เราลงทุนค้นคว้า
ค่ะ
ค้นคว้าก็ยากลำบากพอสมควรนะเพราะว่าเอกสารหลักฐานไม่มี
อา อาจารย์ค้น
รูปภาพ
เออ
ใช่ครับรูปภาพก็ไม่ค่อยมี
ค่ะ
ใน บอกได้เลยว่าในอินเทอร์เน็ตนี่ก็น้อยมาก
อืม
ต้อง เสียสละเวลาเลยนะว่าค่าใช้จ่ายส่วนตัวด้วย ไปนอนกรุงเทพเลยหอสมุดแห่งชาติ
ค่ะ
แถบนั้นหอจดหมายเหตุแห่งชาติไปพระราชวังต่างๆไปวังบางขุนพรหมวังบางปะอินเอาไปหลายที่เลย
อา
เพื่ออะไรเพื่อไปเก็บข้อมูล
ค่ะ
ส่วนตรงไหนที่ว่าเมื่อค้นคว้าแล้วรู้สึกประทับใจหรือว่า รู้สึกเป็นยังไงบ้างอึ้งครับ บางครั้งบรรยายไปนะผมยังอึ้งแบบ
อืม
จะน้ำตามันคือมันอึ้งอึ้งมาเลยอ่ะมีความรู้สึก
ค่ะ
สงสาร
อืม
เนี่ยพูดพูดผมยังรู้สึกเลย
<chuckles> อาจารย์ใช่ๆค่ะ
ผมยังรู้สึกเลยคือสงสารคือเล่าให้นักศึกษาฟังก็ยังมีความรู้สึกว่า เป็นผู้หญิงคนเดียว
ค่ะ
สามีไม่อยู่
อืม
ระเหเร่ร่อน แล้วก็มาอยู่คนเดียว เจ็ดแปดปีสภาพอากาศจันทบุรีสมัยนั้นฝนตก สิบ วันสิบคืนสิบห้าวันสิบห้าคืนหนาวร้อนอยู่เรือนไม้ไผ่หลังคามุงจากถ้าเธอเป็นเธอเธอจะคิดถึงใคร
อืม
ประโยคนี้ประโยคนี้เรามีความรู้สึก
นี่คือประโยคที่พระองค์ท่านได้ดำรัสออกมา อืม อาจารย์เจอประโยคนี้ที่ไหนคะ
คือประโยคนี้คือผมคิด
ค่ะ
ผมคิดเอง
อ๋อ
ผมคิดขึ้นเองผมมานั่งมองว่าเวลาฝนตก เรือนไม้ไผ่หลังคามุงจากเล็กๆหรือเรือนเล็กๆที่ไม่มีไฟฟ้า
หลังจากที่อาจารย์อ่านข้อมูลประวัติมาคำนี้ผุดขึ้นมาในหัวอาจารย์เอง
ใช่ครับ ใช่ครับผุดขึ้นมาว่าท่านอยู่ยังไง
อ๋อ ค่ะ
และใครคือคู่คิดท่าน
อืม
และท่านทำเพื่อใคร
ค่ะ
ตรงนี้เรามาทำให้เรามีความรู้สึก <coughs> มีความรู้สึกมันซาบซึ้ง
อือฮึค่ะ
แล้วก็มีอีก หลายเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการปกครองโอ้ตอนนั้นก็หนักมาก
อืม
เราก็สงสารในหลวงรัชกาลที่เจ็ดด้วย
ค่ะ
ตอนนั้นสงสารมาก
ค่ะ
อ่าแล้วก็มานั่งคิดมันก็ทำเราเริ่มเริ่มรักวิชานี้มากขึ้น
อืม
เริ่มรักวิชานี้มากขึ้นเราก็ถ่ายทอดให้เด็กฟัง
ค่ะ
นักศึกษาฟังแล้วก็มีความรู้สึกเห็นด้วย
อืม
เรื่องราวแล้วเข้าใจเรื่องราวประวัติศาสตร์ในตอนนั้นเราก็จะเล่าแบบ ห้าสิบห้าสิบ
ค่ะ
อ่าจากเอกสารหลักฐานนี่เราเราค้นคว้าเอกสารมาหมดเลยว่าทั้งที่ในสมัยที่เห็นด้วยกับ กลุ่มก่อการหรือว่ากลุ่มของเจ้าอะไรเงี้ยเราพยายามศึกษามาหมดแล้วก็ให้นักศึกษาตัดสินเอา
ค่ะ
ให้ดูเอาว่าเป็นอย่างไรนะเขาก็ได้รับทราบ
ค่ะ อืม
แต่ก็ให้มองว่ามันเป็นประวัติศาสตร์แต่ที่แน่ๆให้นึกถึงสมเด็จได้มอบอะไรให้กับเรา
อืม
สอนวิธีการใช้ชีวิตยังไง
ค่ะ
ขนาดเป็นลูกผู้หญิงคนเดียว แล้วก็มาใช้ชีวิตในป่า
อืม
ตรงนี้คือเราพยายามสอนเขา
ค่ะ พูดถึง
ก็รู้สึก
ค่ะ พูดถึงในเรื่องของการสอนอย่างที่อาจารย์บอกค่ะว่าสมเด็จท่านก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีจากอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ อาจารย์คิดว่าพระมหากรุณาธิคุณต่างๆที่พระองค์ท่านได้เป็นเหมือนมอบหรือว่าปูทางพื้นฐานเอาไว้ให้กับชาวจันทบุรี จนปัจจุบันที่เห็นได้นะคะ ยังคงมีเรื่องอะไรบ้างคะ
อืมถ้า ถ้าทั้งหมดเนี่ยคงเยอะ
ยาวเลยนะอาจารย์เอาที่อาจารย์รู้สึกว่าเป็น
ยาวครับยาวมาก ยาวมาก
เป็นเรื่องเด่นๆของพี่น้องชาวจันทร์เลยค่ะ
เรื่องเด่นๆก็จะพูดถึงเรื่องของการศึกษา ผมจะไล่ว่าหนึ่งการศึกษาสองด้านการพยาบาล
ค่ะ
การศึกษาการพยาบาลและก็ด้านหัตถกรรม
สามด้านเด่นๆ
สามด้านเด่นๆเลยครับ
ค่ะอาจารย์
ด้านแรกด้านการศึกษา สมเด็จปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เสด็จกลับนิวัตกลับ วังสุโขทัย
ค่ะ
คือตอนนั้นสุขภาพไม่ค่อยดีละอ่าเป็นความดันโลหิตสูงก็ ก็ได้มอบที่ดินแห่งนี้ให้กับกระทรวงศึกษา ตอนนั้นกระทรวงศึกษานี่ต้องการที่จะสร้างสถานฝึกหัดครู วิทยาลัยครูครั้งแรกเลยก็จะไปมองแถวมะขาม อำเภอมะขามไม่ใช่ที่นี่
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นก็เข้าพบสมเด็จ สมเด็จก็สนใจที่นี่ไหม อ่า ทางกระทรวงต้องการ
ค่ะ
เมื่อต้องการแล้วก็เสนอ เรียกว่าทรัพย์ให้สมเด็จ
อืม
ให้สมเด็จ ทุกคนทั่วไปจะทราบว่าเหมือนสมเด็จพระราชทานให้ แต่บางคนก็บอกว่าสมเด็จนั้นได้ขายที่ดินแห่งนี้ให้กับกระทรวงศึกษา
อือฮึ
สิบแปด ล้าน
ค่ะ
อ่า แต่ข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลที่เปิดโดยทั่วไป แต่ถ้าค้นให้ลึกซึ้งแล้วจริงๆแล้วกระทรวงศึกษาเสนอให้ สามสิบหก ล้าน
อื
สมเด็จบอกว่าฉันขอครึ่งเดียว
ม
อันนี้คือประโยคของท่านเลย
ค่ะ
อ่า เป็นประโยคเลยนะว่าฉันขอครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งเป็นวิทยาทาน เหมือนขายมันให้
อืม
ไม่มีหรอกในโลกใบนี้ที่ว่าขายแล้วว่าจะขอครึ่งเดียวมีแต่ค่าโอนได้ไหม อ่า ขอเพิ่มได้ไหม
<chuckles> ค่ะ
อ่า สิบแปด ล้าน
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วที่นี่ก็ได้กลายกลายก่อตั้งมาเป็นวิทยาลัยครูจันทบุรีปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วก็ขยับขยายได้เปลี่ยนชื่อใหม่จากวิทยาลัยครูจันทบุรีก็มาเป็นวิทยาลัยลำไพพรรณี
อืม
ถัดจากนั้นมาแล้วก็เป็นสถาบันราชภัฏ แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็มาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณี ทำให้ที่นี่ได้เป็นมหาวิทยาลัย
อืม
ทำให้นักศึกษาต่างถิ่นมาเรียนว่าจะเป็นสระแก้ว ปราจีน จังหวัดตราด จังหวัดระยอง ชลบุรี และอีกหลายๆจังหวัดก็ ก็ยังมานะ
มากมาย
มีมี
ค่ะ
มีถามทุกปี ก็มีทุกปี แต่หลักๆประมาณ สามสิบ จังหวัดเนี้ยจะมาก็ถือว่านี่คือคุณูปการอันยิ่งใหญ่
อืม
แล้วก็ทำให้ครูบาอาจารย์ เจ้าที่ทั้งหลายมีงานทำด้วย
อืม นะคะ
เป็นศูนย์กลางเลยการศึกษาของราชภัฏที่นี่
ค่ะ
นี่คือด้านการศึกษา
ค่ะ
อันนี้ชัดเจนมาก
อา ด้านที่สอง
ด้านที่สองด้านพยาบาล
ค่ะ
เป็นมีเรื่องเล่าว่าสมเด็จ สมเด็จท่านนี่จะเป็น จะเป็นพระองค์ที่ชอบทำอาหาร ชอบทำอาหารมาก ครั้งหนึ่งทำอาหารต้อนรับพระคันธุกะต่างๆที่มาก็มีดบาดพระดัชนี
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยไปโรงพยาบาลจันทบุรี เมื่อไปถึงแล้วต้องการท่านต้องการพัตยา ท่านไปถึงหมอพยาบาลวิ่งกันทั้งโรงพยาบาล หาพัตยามาให้ท่าน
ค่ะ
หามาได้ครับ หามาได้ประมาณนิ้วหนึ่ง
อืม
ท่านเกิดความสังเวชเลย นี่เราเป็นใคร เรายังได้แค่นี้
อืม
และชาวบ้านล่ะ แสดงลำบากมาก
อืม
ท่านก็เลยรวบรวมทุนครับ
ค่ะ
ท่านก็เลยรวบรวมทุน แล้วก็ของบจากรัฐบาลช่วยผลักดันต่างๆนานา
ค่ะ
แม้แต่ให้ข้าราชบริพารคนใกล้ชิด เล่นละครอ่าทำละครเก็บเงินนะครับได้เงินแล้วก็สร้างตึกประชาธิปกให้
ค่ะ
อยู่ด้านหลังเป็นตึกผ่าตัด อ่าเล็กๆนะครับแต่ถ้าเล็กๆเนี่ยสมัยนั้นก็คงไม่เล็ก
ค่ะ ใช่
อ่าแล้วการผ่าตัดนี่สำคัญมาก
ค่ะใช่
สำคัญมากเลยเรื่องการผ่าตัดถ้าไม่มีการผ่าตัดเนี่ยหลายชีวิตไม่น่ารอด แล้วก็มีการปรับปรุงโรงพยาบาล ให้มีความทันสมัยมากขึ้นแล้วก็จากโรงพยาบาลจันทบุรีก็มาเป็นโรงพยาบาลพระปกเกล้า
ค่ะ
อ่า
อืม ที่มาของชื่อด้วย
ที่มาของชื่อด้วยแล้วก็
อ๋อ
ท่านได้ แล้ววันที่เปิดแพรคุมป้าย
ค่ะ
อ่าก็จะ กราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก็มาเปิดในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ ที่จันทบุรี
ก็มาเปิดที่จันทบุรี
ค่ะ
นั่นก็นี่คือสองด้านละ
อืม
นะสองด้านก็คือว่ายิ่งใหญ่มาก อีกด้านหนึ่งด้านหัตถกรรม
ค่ะ
คำขวัญจันทบุรีแน่นอนครับเสื่อจันทบูรณ์
อา
ที่มาของเสื่อจันทบูรณ์เกิดจากที่นี่แหละครับ
อา ค่ะ ให้อาจารย์เล่าเลย
ที่ ที่นี่ก็คือเสื่อครั้งแรกโดยทั่วไปแล้วชาวจันทบุรีเขาทอเสื่อ
โดยอาชีพอยู่แล้ว
โดยอาชีพทอเสื่อ
ค่ะ
ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามสมเด็จพระนางเจ้าเสด็จมาที่จันทบุรีอยู่เป็นการถาวร
ค่ะ
อ่าอยู่เป็นการถาวรเลยก่อนที่มาอยู่เนี่ยสมเด็จก็จะมองดูว่าชาวบ้านเขาทำอะไรกัน
อา
อ่าถ้าเขาทำอะไรกันเนี่ยท่านจะไม่ทำ
เดี๋ยวจะไปแบบซ้ำซ้อนแย่ง
ใช่ไปซ้ำซ้อนไปแย่งเดี๋ยวคนจะเฮมาอะไรมาก็ดูไม่ดีท่านก็มาปีแรกสองสี่เก้าสามท่านก็นั่งรถเช้าออกจากสวนบ้านแก้วไปมะขามไปแหลมสิงห์ไปจังหวัดตราดวนอยู่อย่างนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปดูแล้วก็มองดูแล้วว่าอ๋อสิ่งที่เราทำได้และมองดูว่าน่าทำก็คือการพัฒนาการทอเสื่อจันทบูรณ์การทอเสื่อกก
อ๋อ ค่ะ
อ่าท่านก็เลยมีการตอนนั้นก็มองดูทำยังไงให้เสื่อมันมันมีชื่อมีราคา ด้วยความที่พระองค์มีพระอนุชาหม่อมเจ้ากอกษัตริย์สวัสดิวัฒน์
ค่ะ
เป็นนักเคมี เป็นอาจารย์อยู่สิงคโปร์ ก็เลยมาสอนแล้วก็มาช่วยมีการใช้สารเคมีกัด กัดกกให้เป็นให้สีออกให้มันขาวแล้วก็ย้อมใช้สารเคมีช่วยทำให้กกสวยงาม
อืม ค่ะ
อันดับแรกสวยงามคงทนนอกจากเสื่อธรรมดาแล้วก็มีการพัฒนาให้เป็นที่รองแก้วรองจานแล้วก็เป็นกระเป๋าด้วย
อา
ถ้าถ้าไปดูใน ในมหาวิทยาลัยยังมีเก็บของเก่าอยู่
ค่ะ
สวย
กกที่เคยทำตั้งแต่รุ่นแรกๆอืม
ครับที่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 เป็นใช่ครับที่เป็นกระเป๋าเลยมองดูสมัยนั้นผมผมดูนะ สมัยนั้นไม่น่าทำได้
ค่ะ
มันสวยมากเลย
ค่ะ
มันสวยมากจนทำให้ ชาวบ้านมีอาชีพ ตอนนั้นมีข้าราชบริพารมีชาวบ้านเนี่ยมาเรียนแล้วก็มาทำอยู่กับท่านประมาณสองร้อยกว่าชีวิต
โอ้ เยอะนะคะ
ที่ต้องดูแลนะครับ
ค่ะ
เยอะมาก แล้วก็ทำให้มีรายได้เดือนเดือนหนึ่งก็ตกหลายหมื่นอยู่
ค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศก็ต้องการให้ให้สมเด็จส่งเสื่อด้วยนะแต่สมเด็จท่านไม่ส่งเนื่องจากว่า ที่นี่ก็ขายไม่หวาดไม่ไหวแล้ว
อืม ค่ะ
จึงทำให้เสื่อจันทบูรณ์
เป็นเป็นสินค้าที่ทำให้จันทบุรีเองก็ขึ้น เอ่อ เขาเรียกว่าโด่งดัง
โด่งดังครับเสื่อจันทบูรณ์ไม่มีที่ไหนแล้วเพราะว่ากก ถ้าบอกว่าไม่มีที่ไหนก็คือกกจันทบุรีเนี่ยมันเป็นกกน้ำก่อย
ค่ะ
มันจะเหนียวกว่ากกที่อื่นโดยธรรมชาติแล้ว
เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
เป็นเอกลักษณ์และการตกแต่งในสมัยนั้นก็ต้องยอมรับว่าสวยงามไม่มีที่ไหนเหมือน
อืม
เพราะสมมติจะเป็นเสื่อแต่สมเด็จท่านพัฒนาหลากหลาย
ค่ะ
นี่คือสามด้านทุกวันนี้ทุกวันนี้อาชีพการทอเสื่อก็ยังมีอยู่
ค่ะ
เราก็ยังเคยพาเด็กให้เด็กไปทอเสื่อกันแล้วก็เรียนรู้เรื่องเรื่องของกก
อืม เป็นการสืบสานภูมิปัญญาที่มีอยู่ในพื้นท้องถิ่นของเราด้วยนะคะ อาจารย์คะ พูดถึงในพื้นที่ของ เอ่อ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของเดือนธันวาคม
ครับ
ค่ะ คุณูปการหลากหลาย สามด้านเด่นๆ ที่พระองค์ท่านทิ้งเอาไว้ให้ ยังไม่รวมกับด้านยิบย่อยอื่นๆอีกมากมาย ทำให้ในเดือนธันวาที่อาจารย์บอกว่าเป็นเดือนแห่งความสำคัญ แล้วก็อยากจะให้มีการจัดงานเพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านขึ้น อยากให้อาจารย์เล่าถึงงานที่เกิดขึ้นในพื้นที่ให้ฟังหน่อยค่ะ เผื่อว่าเอ๊ะมีใครสนใจแล้วก็อยากที่จะมาที่จังหวัดจันทบุรียังทันอยู่
อืมงานตอนนี้จะมีนะตอนนี้อยู่ในช่วงงานพอดีเลยอยู่ในงานพอดีเลยอยากจะบอกนะครับสำหรับพี่น้องชาวจันทบุรีแล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าที่ไหนก็ตามทีที่เป็นศิษย์เก่านะครับก็สามารถมาเที่ยวชมงานรำลึกวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีได้งานก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบสองในงานนั้นก็ตามสื่อออนไลน์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมากมายสื่อออนไลน์ขึ้นมากมายเลยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยฟรีตลอดงาน
อืม
ที่สำคัญที่สุดงานนี้ในมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเราก็จะจัดงานเนี้ยในจริงๆแล้วงานหลักจริงๆคือวันที่ยี่สิบอ่า
วัน วัน วันเปิดจริงๆ
ใช่ครับคือเราเปิดงานแล้วแต่วันที่เราจะมีการถวายวางพานพุ่ม
อ๋อค่ะ
อ่าพอน้อมรำลึกอ่าจริงๆแล้วคือวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบนะคะ ค่ะ
วันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี
ค่ะ
วันนั้นหน่วยงานราชการต่างๆในจังหวัดจันทบุรีก็จะมาที่วังสวนบ้านแก้ว
อืม
แล้วก็มาวางพานพุ่มต่อพระพักตร์ของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีซึ่งเป็นพระราชินีานุสาวรีย์อยู่อาจจะมีอยู่ที่นั่น
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งสมเด็จพระเทพกรมสมเด็จพระเทพก็ได้มาเปิดนะครับมาเปิดพระราชินีานุสาวรีย์ด้วยนะครับสวยงามนะครับถ้าใครไปทุกคนไปก็จะไปกราบท่าน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือการจัดงานที่อาจารย์บอก สิบสามถึงยี่สิบสอง ธันวา มาเที่ยวงานแล้วมีโอกาสได้ชมสถาปัตยกรรมความสวยงามของวังสวนบ้านแก้วด้วยหรือไม่คะ
อ๋อได้ชมครับได้ชมถ้ามากลางวันนี่สามารถเที่ยวชมได้เลย
อืม
เที่ยวชมได้เลยเข้าไปในอยากจะเชิญชวนเข้าไปที่พระตำหนักใหญ่
ค่ะ
หรือชาวบ้านหรือเจ้าที่ดูทั่วไปก็จะเรียกว่า
ค่ะ
ตำหนักเทา
ตำหนักเทา
เนื่องจากว่าทาสีเทาทั้งหลัง
อ๋อ
ตำหนักนี้คนออกแบบคือหม่อมเจ้าสมัยเฉลิมกินดากรท่านออกแบบแล้วอะออกแบบท่านเป็นผู้ออกแบบศาลาเฉลิมกรุง
ค่ะ
ศาลาว่าการกรุงเทพลักษณะจะมองดูแล้วคล้ายๆกันเป็นครึ่งตึกครึ่งไม้
ค่ะ
แล้วก็ยาวสวยงามคือพูดง่ายๆว่าเราเข้าไปแล้วอะเราถ้าเคยเข้าบ้านคนอื่นเยอะๆเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าไม่เหมือนใครเลย
อ๋อ
แปลก เข้าช่องนี้ออกช่องนี้วนออกช่องนี้
เป็นการออกแบบทางสถาปัตยกรรมที่มีความแปลก
แปลกแบบยุโรปแบบอังกฤษเลยครับใช่ครับ
แล้วก็ หาไม่ได้ ในพื้นที่
ใช่ใคร
อืม
พูดง่ายๆว่าใครมาถึงเอ้ยพอเปิดมาเอาวนมานี่วนมานี่
อยากจะให้มาเห็นนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
อ่า
ก็รับมาเที่ยวแล้วก็มาชมความงดงาม
ครับ
ของวังสวนบ้านแก้วได้นะคะอ่ะเนี่ยแหละค่ะในเรื่องของเอ่อ
ครับ
ต้องเรียกว่าเป็นการรำลึกถึงพระองค์ท่านในเทปแรกนะคะ คุณผู้ชมคะของวันนี้นะคะที่ท่านอาจารย์ก็มาพูดคุยเล่าถึงความหลังในฐานะที่เป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์นะคะ สิ่งที่ได้สัมผัสจากการค้นคว้าศึกษา แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ คุณผู้ชมคะในเรื่องของวังสวนบ้านแก้ว การศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่สถานที่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเคยประทับอยู่จริงๆนะคะ เรายังมีให้ติดตามรับชมได้อีกตอนต่อไปนะคะ เพราะว่าเรื่องราวยังมีอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ